อยู่บ้านก็อาร์ตได้กับคอร์สสีน้ำออนไลน์วิวทิวทัศน์ สำหรับมือใหม่ถึงวาดรูปไม่เป็นก็เรียนได้ มีทั้งหมด 10 คลิปเพียง 950 บาท หากสนใจ inbox มาได้เลย
สวัสดีค่ะ พบกับอาร์ตละวาดนะคะ ในคลิปสอนสีน้ำกันเช่นเคยนะคะ แต่ว่าทุกคนงงกันใช่ไหมว่าวันนี้มีอะไรที่เปลี่ยนแปลงไปกับการเปิดคลิปมาแบบนี้นะคะ ซึ่งคอนเทนต์ใหม่ของช่องเรานะคะ ก็จะเป็นการแชร์ประสบการณ์การวาดภาพสีน้ำนะคะ จากสิ่งของรอบตัวที่เราได้ไปพบเจอมา ซึ่งวันนี้นะคะเราก็จะมาที่คูสคาเฟ่นะคะ ในเส้นเสนานิคม1เนาะ ถ้าเกิดว่าใครได้มาเนี่ยก็ลองมาแวะชิมเครื่องดื่มแล้วก็ขนมจากที่ร้านได้นะคะ บรรยากาศดีมากแล้วก็ร่มรื่นมากเลยค่ะ แต่ว่าคอนเทนต์ในวันนี้นะคะ สิ่งที่เราจะพาทุกคนไปวาดกันเนี่ยก็จะเป็นสิ่งที่เกี่ยวข้องกับคาเฟ่แน่นอนค่ะ นั่นก็คือเป็นชีสเค้กหน้าไหม้นะคะ ก็จะเป็นชีสเค้กชิ้นนี้เลย ทุกคนก็ลองมาเดาดูนะคะว่าวันนี้เนี่ยชีสเค้กชิ้นนี้นะคะ จะออกมาเป็นหน้าตายังไงก็เหมือนเดิมนะคะ เริ่มจากการร่างภาพชีสเค้กชิ้นนี้ก่อนเลยนะคะ ก็เป็นทรงสามเหลี่ยมแบบนี้เนาะ แล้วก็เพิ่มช้อนมาอีก1อันนะคะ วันนี้เราก็จะใช้เป็นแบบสมุดไดอารี่นะคะ เพื่อที่จะเก็บรวบรวมประสบการณ์ในการวาดภาพสีน้ำของเรานะคะ แต่ว่าตัวนี้เนี่ยเกรดของกระดาษก็จะลดลงนิดนึงนะคะ ก็ทุกคนก็ใช้กระดาษที่ตัวเองมีได้เลยเนาะ ก็เริ่มจากการร่างเสร็จแล้วใช่ไหมคะ ก็มาลงรองพื้นสีโดยใช้สีแบบน้ำตาลอ่อนแบบนี้นะคะ แล้วก็เติมด้วยน้ำตาลที่เข้มขึ้นนะคะ อีกระดับหนึ่งในเทคนิคเปียกบนเปียกเนาะ แล้วก็ค่อยๆเติมสีน้ำตาลเข้มกับสีดำนะคะ แตะๆลงไปให้ได้ texture ของตัวหน้าเค้กนะคะ ที่เป็นแบบหน้าเค้กแบบ burn แบบไหม้ๆของน้ำตาลแบบนี้เนาะ ก็อันนี้จะไม่ได้มีแบบตายตัวมากนะคะ บริเวณขอบเนี่ยก็ใช้พู่กันหมาดๆนะคะ เกลี่ยให้เนียนๆเนาะ แล้วก็ค่อยๆเติมสีที่เข้มขึ้นเรื่อยๆนะคะ ในระหว่างนี้เนี่ยกระดาษก็จะยังไม่แห้งเนาะ ก็ค่อยๆเติมแบบนี้ไปได้เลยนะคะ แล้วก็ต่อมาก็จะเป็นส่วนของตัวช้อนนะคะ เราจะใช้สีเทาอ่อนก่อนเนาะ แล้วก็เติมบริเวณส่วนของจานนะคะ ก็จะเป็นสีเหลืองอ่อนๆแบบนี้เลยเนาะ ก็จะปาดไปให้ทั่วๆนะคะ แล้วก็มาเติมพื้นเงานะคะ ให้ตัวชิ้นเค้กมันไม่ลอยเนาะ ก็จะใช้เป็นสีน้ำตาลผสมสีเหลืองนะคะ ที่เข้มขึ้นเนาะ ปาดไปบริเวณที่เป็นขอบเค้กนะคะ แล้วก็เติมให้เข้มขึ้น ใช้พู่กันหมาดนะคะ ค่อยๆเกลี่ย แล้วก็เบลนๆให้สีเขาเนียนขึ้นนะคะ แล้วก็จะเติม background ฉากหลังเป็นสีน้ำตาลอ่อนๆบ้างนะคะ ในส่วนนี้ก็จะเติมตัวพื้นด้านล่างของเค้กนะคะ ให้เข้มขึ้นให้ชัดขึ้นเนาะ แล้วก็เก็บรายละเอียดตัวเค้กนะคะ ให้มีความคมชัดขึ้นโดยการใช้สีเข้มนะคะ สีดำเข้มหรือสีน้ำตาลนะคะ ค่อยๆแตะให้ได้ texture นะคะ เท่านี้ก็จะเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับชีสเค้กชิ้นนี้เราก็จะเติมข้อความเล็กๆนะคะ เพื่อที่จะให้เราจำได้ว่าชิ้นนี้มาจากที่ไหนนะคะ สำหรับใครที่สนใจเรียนสีน้ำ สามารถเรียนคอร์สสีน้ำออนไลน์กับเราได้ เพียงคอร์สละ 950 บาท เรียนได้ไม่จำกัด inbox มาที่แฟนเพจอาร์ตละวาดได้เลยค่ะ